รถครอบครัวยอดฮิตอีกหนึ่งตัวเลือกชมคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้ผมได้รถครอบครัวยอดฮิตอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ วันนี้ผมได้เจ้าตัว ISUZU MU-X เครื่อง สามพัน นะ ต้องบอกว่าเครื่อง สามพัน เป็นยอดนิยมเลยนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด Minor Change ภายในดำเป็น Push Start แล้วนะครับ วิทยุตัวใหม่ภายในดำเป็น Minor Change เป็นเครื่องของตระกูล Blue Power แล้วแต่เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ คันนี้ผมได้ปี สองพันสิบเจ็ด สภาพสวยๆ มาเลย และคันนี้เป็นสีดำเงามาพร้อมกับล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด ออฟ ศูนย์ ทรงสวยๆ หล่อๆ นะครับ รถคันนี้ standard เดิมๆ ทั้งคันเลยนะนะครับ ใส่แค่ล้อสวยงามเท่านั้นนะครับ ช่วงล่างเดิมๆ นะครับ ไม่มีไม่เคยผ่านการ modify แต่งซิ่งแต่อย่างใดนะ มาเดี๋ยวเรามาชมเรามาชมรถคันนี้ก่อนดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงเหมือนเดิมครับ ตี๋บิ๊กรถสวยพาชมเหมือนลูกค้ามาดูด้วยตาตัวเอง ต้องบอกเลยว่าอันดับแรกผมรับประกันในสัญญาซื้อขายก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เลยรับประกันอะไรบ้าง ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอน รับประกันในสัญญาซื้อขาย พบเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ แล้วก็ให้ค่าเสียเวลาด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงตรงเนี้ยผมมั่นใจนะครับ เราเลยกล้าพูดออกทางคลิปวิดีโอ YouTube นี้ไปนะฮะ แต่รถสวยๆ ไม่มีอุบัติเหตุเราดูยังไงนะครับหนึ่งอันดับแรกนะครับ ต้องบอกว่าน็อตคันนี้ไม่มีขยับเลยนะครับ แล้ว Isuzu เนี่ยผมบอกหลายคันในคลิปแล้วนะครับว่า Isuzu เนี่ยดูง่าย อย่างสีห้องเครื่องคานหน้าเขาเนี่ยจะเป็นคนละเฉดสีกับตัวรถยนต์นะ อย่างรถสีดำห้องเครื่องเนี่ยก็จะเป็นออกเทาๆพื้นๆแบบนี้ จะไม่ดำชนิดเดียวกับตัวรถข้างนอกรอบนอกนะครับ อันเนี้ยสำหรับสาวก Isuzu หรือคอ Isuzu ที่ผ่านตามมา ไม่ว่าจะเคยใช้ Isuzu เคยดูรถคันไหนของเพื่อนๆมาเนี่ย เดิมๆโรงงานจะเป็นสีแบบนี้นะครับ มันทำไม่ได้เนาะทำได้ก็ไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น็อตคันหน้าเดิมๆ มาเดี๋ยวให้พี่อุ้ยชี้ทีละจุดเลยเนี่ยน็อตคันหน้าเดิมๆ หม้อน้ำเดิมๆ ฟองน้ำยังอยู่ครบนะครับน็อตแก้มไม่มีถอดนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีถอด แผ่นกรองความร้อนมีครบนะครับ เม็ดอาร์ครอยต่างๆ ครบนะครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงมีให้ครบๆนะครับ นี่และที่สำคัญซื้อรถ Isuzu ผมอยากให้ลูกค้าสังเกตตรงด้านด้านเพจรถยนต์นะครับ แล้วก็หมุดดีเวสนะครับ จะต้องเป็นสีดำแบบนี้นะ จับนะจะเป็นหมุดสั้นๆนะครับดีเวสแบบนี้หาซื้อที่ไหนแล้วมาใส่แบบนี้แบบนี้ไม่ได้นะ ไม่เนียนแบบนี้แน่นอนมันจะเป็นบุกเป็นคนละสเปคเลยนะครับจำภาพนี้ไว้แต่ต้องบอกงี้ซื้อรถกับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมรับประกันให้ลูกค้า คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน มาดูตรงนี้เลยว่าคันนี้เครื่องใสกริบใสสะอาดเลยฮะผมให้ดูรอบเครื่อง ดูรอบเครื่องกันก่อนนะคันนี้เครื่องมันใสสะอาดรถเช็คศูนย์ประวัติศูนย์เลยนะครับ เราการันตีไม่แท้นะครับ นี่เทอร์โบเดิมๆ อี จี อาร์ เดิมๆ ท่อเดิมๆนะครับอินเตอร์เดิมๆนะครับรถครอบครัว สภาพดีๆอีกหนึ่งคันเลยสำหรับรถคันนี้ มาทางด้านข้าง ไฟ daylight มีให้ครบนะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เหมือนเดิม สไตล์รถตัวท็อป Isuzu เครื่อง สามพัน มีครบ ล้อเป็น ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบแปด off ศูนย์นะครับ ผมให้ยาง Nitto เลยนะครับ ยาง Nitto อ่าดอกเหลือเพียบๆเลยนะครับ ยางปีใหม่ๆเลย คือหล่อๆเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนสูง standard นะครับ ยังไม่โหลดไม่ยกนะ เป็นส่วนสูง standard ส่วนลูกค้าอยากจะไปโหลดไปอะไรอ่ะ ไปทดลองใช้กันก่อนอีกทีดีกว่า ผมไม่อยากจะโหลดให้ เดี๋ยวจะไม่ถูกใจสเปคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ มือเปิดโครเมียม smart keyless มีให้ครบ แต่ต้องบอกงี้ครับ พอเป็นตระกูลปี สิบเจ็ด Minor Change ภายในแล้วเนี่ย เขาจะให้ระบบ Cruise Control มาให้นะครับ ให้แต่เครื่อง สามพัน เท่านั้นนะ บางคนบอก เอ๊ะผมก็ Minor Change นะพี่ แต่ไม่มี อ๋อ เป็นเครื่อง พันเก้าร้อย ครับ พันเก้าร้อย ไม่ให้นะครับ แต่เล่น MU-X เนี่ย จากประสบการณ์แล้วเล่น สามพัน ไปเลยครับ จบนะครับ ยังไงก็จะจบนะครับ จบทีเดียวเลย มา Minor Change จะเป็นยังไง ภายในเขาจะเป็นสีดำครับ แล้วตรงนี้ฮะ จะไม่ใช่เป็นบิดอย่างรุ่นเก่าแล้ว จะเป็นระบบ Push Start แล้ว เดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ แล้วหน้าจอเนี่ยจะเป็นเบ้ากลมแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่อุ้ยเข้ามาถ่ายใกล้ๆ มาลำโพงทางด้านข้างจะมีโลโก้ Kenwood ให้แล้วนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าข้างหน้ามีให้ครบนะครับ อ่า เดี๋ยวให้พี่อุ้ยถ่ายไปนะครับ วิทยุเป็นวิทยุตัวใหม่นะครับ เหมือนเดิมช่องแอร์เนี่ยตรงนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วระบบ Push Start นะครับ รถคันนี้อ่าจะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ จะมีคาดคิ้วนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้คือภายใน Minor Change นะครับ กล้องบันทึกหน้าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นกระจกตัดแสง อันนี้คือกล้องบันทึกหน้าจะติดจากเดิมติดรถไปเลยนะครับ จะอยู่ฝังอยู่ในนี้เลยนะครับ จะฝังอยู่ในนี้เลยนะครับ เกียร์ออโต้อัตโนมัติมาตรฐานลูกค้าทราบดีอยู่แล้วนะครับ คู่มือ Book Service เรามีให้ครบ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นเป็นรูปนิ่งนะ เพราะว่าต้องบอกงี้ Isuzu เนี่ยเขาให้คู่มือนำมาหนาเลยนะครับ อ่า เนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ มันจะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมขึ้นเป็นรูปนิ่งให้นะ รีโมงรีโมทปลั๊กชุดสายไฟอะไรอย่างเงี้ย เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรเรามีให้ครบนะครับ รีโมทเป็นโลโก้ Isuzu แท้ๆเลยนะครับ มัลติฟังก์ชัน แอร์เพดานมีให้ครบนะครับ จอวิทยุมีให้ครบนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหนังเย็บแล้วนะครับ พวงมาลัยสวยไม่ลอกไม่ถลอกไม่ไม่เป็นรอยนะครับ รถประวัติเช็คศูนย์ประวัติศูนย์นะครับ คอนโซลต่างๆ สภาพดีนะครับ เบาะสภาพดีนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้ แล้วก็พรมเพิ่มมีให้รอบคันเรียบร้อยมาเดี๋ยวดูข้างหลังต่อ นะครับส่วนทางด้านหลังเหมือนเดิมครับเบาะพับเรียบนะครับสำหรับ MU-X เป็นเบาะพับเรียบพับกระดกแบบนี้ได้แล้วก็พับเรียบมาอีกท่อนหนึ่งได้นะครับมาเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน อึ๊บ อ่าโอเค ทางด้านนี้ครับต้องบอกว่า MU-X ตัวนี้จะให้แอร์เพดานเป็นแบบช่องกลมๆนะก็ค่อนข้างที่จะโอเคปรับความเร็วปรับลมตรงนี้ได้จอวิทยุมีครบนะครับลำโพงทางด้านข้างบนมีครบนะ Isuzu เป็น step นี้อยู่แล้วไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์มีนะแล้วก็ต้องบอกว่า Isuzu เนี่ยเขาให้เป็นสามตาเลยนะเป็นปลั๊กช่องสามช่องถ้าเป็นของตระกูล Toyota Fortuner จะให้เป็นแค่สองช่องเท่านั้นนะครับอันนี้เสียบสามตาปลั๊กพ่วงได้เลยนะครับเบาะหนังข้างหลังปรับนอนได้อีกนะ อึ๊บปรับนอนได้อีกนะครับปรับนอนได้อีกประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ ส่วนพับเรียบพับยังไงเดี๋ยวผมพับให้ดู ไอโซฟิก ใส่ได้นะมีช่องใส่คาร์ซีทนะครับมี ไอโซฟิก ให้เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวพี่อุ้ยพับเรียบให้หน่อย อ่าดึงเลย โอเค นะครับก็เบาะหลังสภาพโอเค นะสวยงามนะครับแบ็คกะลงแบ็คกะไลท์สวยหมด นะครับมาเดี๋ยวผมไปทางด้านหลังต่อ เหมือนเดิมครับทางด้านหลังเปิดฝาท้ายมาได้เลย ช่องใส่คงใส่ของมีครบนะครับเครื่องมงเครื่องมือต่างๆผมมีให้ครบนะเครื่องมืออยู่ตรงนี้จ้ะ นะครับเครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนี้เลยนะครับรถบอดี้ข้างหลังก็สวยไม่แพ้ข้างหน้านะน็อตไม่ขยับเขยื้อนเหมือนกัน นะครับน็อตไม่ขยับเขยื้อนเหมือนกันนะ รถบอดี้สวยผมการันตีให้นะครับเป็นรถครอบครัวที่ราคาจับต้องได้ใช้ง่ายใช้ดีด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับเพราะว่า Isuzu เนี่ยต้องบอกอยู่แล้วว่าถ้าเป็นเครื่อง สามพัน เนี่ยมันเป็น ซี ซี มาตรฐานเบาะพับเรียบประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะดึงออกมาอย่างนี้อีกทีนึงก็ได้ มันก็จะเรียบอย่างนี้เลย ใส่ของขนของได้สบาย สวยนะพรมเพิ่มข้างหลังสภาพดีแบ็กกะลงแบ็กกะไลท์โอเค สวยงามอยู่นะครับ รถทรงสวยอ่ะใช้งานได้เลยสำหรับรถคันนี้นะครับมาเดี๋ยวดูทางด้านนี้ต่อผมปิดฝาท้ายลงนะจะได้เห็น ทรงของรถนะ อ่า เนี่ย รถเนี้ยพัดทรงคัสซีสวยเลยนะครับยางอะไหล่ยังมีเส้นอยู่เลยเดี๋ยวให้พี่อุ้ยก้มนิดนึง ยางอะไหล่ยังมีเส้นอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยยางอะไหล่ยังเนี้ยบเนี้ยบใหม่ๆอยู่เลย อ่าประมาณนี้ ดูคัสทรงคัสซีเนี่ยสวยหมด นะครับ คัสทรงคัสซีซื้อรถ พี พี วี ดูคัสซีดูช่วงล่างกันด้วยนะครับผมเตือนลูกค้าอย่างนี้นะบางคนเนี่ยวิ่งเป็นน้ำเค็มมาเลยนะครับต้องระวังนิดนึงนะตัวถังสวยไม่มีชนคัสซีไม่เค็มไม่เป็นสนิมนะอ่าซอกประตูประตูไม่มีถอดเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับก่อนลูกค้ารับรถอ่ะมาตรวจเช็คได้เลยสี่บานแต่ในคลิปวิดีโอผมไม่ได้ดึงให้ดูทั้งหมดนะเพราะว่าขอบยางพวกนี้เวลาเราดึงบ่อยๆมันยืดนะครับแล้วบ้านเรามันอากาศร้อนด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะยืดไม่เข้ารูปแล้วเสียงลมมันจะเข้านะครับอ่า ยาง Nitto เหมือนเดิมบอกไปแล้วล้อ ที อี บอกไปแล้วนะครับ เดลง daylight มีให้เหมือนเดิมนะครับหน้ากระจังโครเมียมนะครับเครื่องติดมาเรียบร้อยนะตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับเครื่องนิ่งๆเนียนๆนะครับอ่า ควันเฟินน้อยไม่มีเลยนะครับ เออ เครื่องต้องบอกว่าเรามีรับประกันหลังการขายลูกค้าไม่ต้องสนใจนะไม่ต้องสนใจแหละแต่ไม่ต้องกังวลนะต้องบอกว่าสนใจแต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทางผมรับประกันให้หลังการขายนะครับเรามีบริการ warranty หลังการขายรถสลงรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉิน ผมมีให้ครบนะครับมาเดี๋ยวดูรอบคันกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นไงบ้างสีดำเงาสภาพสีเต็มนะสภาพสีเต็มสีบางเดิมนะครับสีบางเดิมน็อตไม่ขยับนะสำหรับคันนี้ มาบนดูซะหน่อย นะครับกุญแจ smart keyless มีให้ครบๆนะครับท่อเดิมๆนะครับดูปลายท่อไม่มีสนิมเห็นไหมแอร์เย็นนะครับน้ำยาแอร์ยังหยดอยู่เลยนะครับช่วงล่างคัสทรงคัสซีสวยมาก คิ้วโบนสวยหมดนะครับ คิ้วรีดน้ำสวย ต้องบอกว่าเนี่ยครับที่ผมรับประกันหลังการขายเพราะว่าผมผ่านการตรวจเช็คแล้วจะมีสติกเกอร์ตรงนี้ นะครับ ผมผ่านการตรวจสอบแล้วจะมี คิว ซี ตรงนี้ไว้นะครับบริษัทมาตรวจรถให้ผมแล้วมาขอวนดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับร้อนๆไม่เป็นไรแต่ลูกค้าได้ดูรถกลางแจ้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่สบายใจมากเลยนะ นะครับเห็น ต่างๆเลยเห็น texture ต่างๆนะครับ เนี่ย กันชนเข้าแก๊ปหมดบันดงบันไดมีครบนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกไม่แตกนะไฟนงไฟหน้าใส่กิฟนะครับเดลง daylight ติดหมดไฟตัดหมอกติดหมดก็ประมาณนี้แล้วถึงท้ายคลิปเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับไปเลย โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว Isuzu MU-X เครื่อง สามพัน นะครับคันนี้เป็นปี สิบเจ็ด อย่างที่บอกครับพอปี สิบเจ็ด แล้วนะครับก็จะ minor change ภายในนะครับหนึ่งวิทยุตัวใหม่คาดโครเมียมเป็น MU-X นะครับพวงมาลัยเป็นหนังเย็บแบบรุ่นใหม่และเครื่อง สามพัน จะให้ระบบ Cruise Control แล้วหน้าจอเรือนไมล์ตัวใหม่นะครับเป็นแบบ Blue Power แล้วนะครับมี Cruise Control มี คิ้วโครเมียมภายในเป็นสีดำวิทยุตัดแสงกล้องมองหน้าติด เดิมโรงงานรถมีให้ครบนะครับแต่เรามาทดลองขับกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นไงบ้างนะครับกล้องมองหลังมีให้นะกล้องมองหลังกล้องมองหลังเป็นติดเดิมแท้โรงงานนะนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็เร็วด้วยนะนะครับเข้าปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับก็มาเลยเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับว่าเครื่อง สามพัน เป็นยังไงต้องบอกว่าสำหรับใครที่จะเล่น MU-X นะครับผมแนะนำนะซื้อ สามพัน ทีเดียวจบเลยครับซื้อ สามพัน ทีเดียวจบเป็น ซี ซี มาตรฐานถามว่ากินน้ำมันไหมต่อให้ซื้อ ซี ซี ต่ำกว่านี้นะครับแต่มันเป็นการแบกแบกตัวถังหนักๆนะเวลาเราวิ่งไปกันเยอะๆเนี่ย มันก็ไม่แตกต่างกันเหยียบคันเร่งเยอะใช้น้ำมันเยอะนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่า มีเหลือดีกว่าขาดนะก็เครื่อง สามพัน อย่างที่บอกเนี่ยครับเหยียบปุ๊บปั๊บสบายแล้วก็เครื่อง สามพัน เนี่ยเป็นเครื่อง ซี ซี มาตรฐานมาแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะทนทานด้วยนะครับแล้วก็เรามีประกันรับรับประกันหลังการขายให้นะผมมีประกันรับประกันหลังการขายให้นะครับประมาณนี้รถขับดีเป็นยังไงมาเดี๋ยวเราพาชมกันดีกว่าครับ โอเค ก็ต้องบอกงี้ครับ รถใหม่อ่ะ อย่างคันนี้ขับอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่เช็คประวัติศูนย์นะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนัก ส่วนมากอ่ะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อความสมบูรณ์ของคลิปนะ ผมก็ทดลองขับให้ดูนะครับ ช่วงลงช่วงล่างไม่มีเสียงดังอยู่แล้ว เงียบนุ่มสบายนะครับ ล้อยางดีสภาพดีเลยนะครับ ไปไปดูกันนิดนึงสักหนึ่งยูเทิร์นเนาะปึ๊บไปเลย ตาเร่งดีนะครับ เครื่องเงียบเนียนนะครับ ไม่ค้างนะครับ ปล่อยมือขับได้นะครับ ระบบ Cruise Control นะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ผมปลด Cruise Control แล้วนะ อ่า เนี่ย Cruise Control ใช้งานจะขึ้นคำว่าเซตนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทำงานได้เร็วและดีนะ นะ เสถียรด้วยนะครับ แต่ระบบ Cruise Control ก็จะเหมือนกันทุกรุ่นแหละครับ นะครับ ขับดี สำหรับใครดูคลิปคันนี้แล้วชอบถูกใจในการรีวิวของผม แล้วอยากดูรูปนิ่ง ดูได้ที่ทางด้านขวานะครับ เป็นรูปหน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวยนะนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ หน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวย มันจะมีรูปของรถคันนี้นะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รูปนะครับ ที่หน้าเพจสำหรับลูกค้าอยากดูรูปนิ่งนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านซ้ายเป็นเบอร์โทรเบอร์ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ของผมเบอร์เดียวเลยนะครับ เราไม่มีเซลล์ไม่มีนายหน้านะครับ แต่ถ้าติดต่อจากตัวแทนตัวไหนคนไหนได้ไม่เป็นไรนะ สุดท้ายมาดูรถก็มามาดูกับผมอยู่ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยู่ถนนรัตนทิเบศรจังหวัดนนทบุรี ติดสถานีรถไฟฟ้าไซม้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ขับรถยนต์มาเองนะครับ เราสังเกตเลยนะครับ ผมอยู่ใกล้กับสะพานพระนั่งเกล้านะครับ เดินทางมาง่ายสะดวกแถวนี้รถไม่ติดนะครับ มีรถไฟฟ้า มีทางด่วนลงได้เลยนะครับ อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าไซม้าเลยนะครับสำหรับใครหา MU-X เครื่อง สามพัน รุ่นนี้นะครับ อยากได้สภาพสวยๆ บอดี้สวย มาชมคันนี้นะครับ ลองมาเป็นลูกค้าผมดูนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ